สบายดีพงปายมุดสุกอยูคนกับพี่น้องเขาเนาะวันนี้ก็พบกับอ่าดาริบาร์ลาพี่น้องวันนี้ก็บดาริสิมากินซอยจุเพี่งเลยซอยจุหรือซอยจำบ้านห้องเนาะอ่ามันจะมีนึงหนึ่งก็ตับพี่น้องก็ทับเนาะไช่ไหมซุดห้องเลยเนาะเพิ่นเพราะว่าวันนี้ดาริเห็ดงานเหมือนแจกหาอ่าเนาะหรือว่าป้านนี่ยนี่วันนี้ก็สิมาซอยจำซอยจุนีพี่น้องแซ่บแล้วกันทุนห้องอย่างก่อนนี่พี่น้องห้องอย่างห้องบ่เป็นเนาะ ืูอจะกินแล้วนะเสจแ,แล้วก็มีเจเนั่นนะก็เต็มได้พักพี่องเลยนเลยนาะอ่าเต็มด้พักขณาดวก็ส่วนพักาลารีเองเนาะอืมคือเส็พี่น้องเลยมาเด้ไปยมาเดนเนาะเด็กนะปกติกับดารีมักเทีพี่องเลยมักซอยจุซอยจำเป็นมักแห้งตับบนวันเนาะ không nhanh, không nhanh. Hãy subscribe cho không เตรียมกันเนาะเส็ตน้องเส็ตเด้อเส็ตน้องเส็ตเนาะเราดนเาไกินเนึงนะงวเป็นวสดเป็นงัวบริสุทธิ์เนาะงัวบริสุทธิ์กนนะคน ต้องจำหนังก่อนนะต้องจำหนังก่อนเนาะหนังมันคักกันเม่รูหนังคักแหงเนาะหนังก็คักกันเนาะ cái hùng cung xe khác của chồng ơi bé bà kim bé bà นางแก้มซิน <quarters> ้งเซ็ตน้องแซ่บแพงได้อีกนะให้พักักก็รับจองนอให้พักก่อนเนาะ มาเสริมยังวหลดข้าวสารให้ผลิตภัณน์่ะเสริ Thôi. <laughs> này này đợi và đợi và bán nóng nó bán kỹ nén nóng cái này cái mặt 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 มาได้ไปทำกําปั้นจูบคนก่อนเนาะมาได้ไปทำกําปั้นมาจูบคุยคนโดยไนเข็ดเนาะเว้ยดกจะซองหนาแล้วนี่สบู่ผพาแกะขาวเนางเว้ยอะไรมาแข่งผัพักอยู่เนาะ เนาะไม่ชคัดเหมนเนาะคือจะเป็นส้นงมันคือหั่นคัดแล้ว ว่าีาแบบซีก็กินไม่ตก,ก,นนก,กินดิบเกันเนาะเหาีาแบบซีก็กินดิบได้กินเบิเนาะแต่แฟนมาจะกินโกินตะขี่ซีแต่มา่้องเลยง